Feel ไอติมยุคเงินเฟ้อ ฮสวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็เป็น vlog แรกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่
วัดแก่งคอย
อันนี้เราจะมาวัดแก่งคอย เราจะพาทุกคนมาดู นะถ้ำพญานาคเหรอ ใช่ อันนี้เป็น vlog แรกนะครับ ก็ดีมันก็ยังไม่มีทั้งไมค์แล้วก็ไม่มี ขาตั้ง <laughs> ก็ยังไม่มี ก็จะเป็นอย่างนี้แบบนี้ไปก่อนนะ ก็ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ เดี๋ยวติดตามผมด้วยแล้วกัน ผมจะคลิปหน้าอาจจะมีไมค์มากับขาตั้งมา อันนี้จริงๆจริงๆสั่งแล้วล่ะแต่มันไม่ทันมาไม่ทัน เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ก่อนดีกว่า เจดี อันนี้ก็จะมี ตลาดเล็กๆนะฮะตลาดเล็กๆ ระหว่าง เอาละอันนี้ก็ถึงแล้วที่แรกก็เจอก็ที่ อันนี้โหสูงมาก มีชื่อว่า
พระเจดีย์ศรีปราสาท
พระธาตุเจดีย์ศรีปราสาทนะครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่พระธาตุเจดีย์ศรีปราสาท อ๋อเป็นไง เป็นเจดีย์ขาวนะ สีขาวสวยมากเลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ พระธาตุเจดีย์ศรีปราสาทว่าข้างในจะ สวยงามขนาดไหน ข้างในก็เป็นงานเขียนนะครับ งานเขียนฝาผนัง เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ก็จะมีพระพุทธชินราชนะครับ ให้ยกขอพรได้ อันนี้หลังจากที่เรายกขอพรมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราไปดู signature ของที่นี่นะครับ ก็จะเป็น เรียกว่าไง สายมูพญานาคนี่ต้องมานะต้องมา ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ชอบพญานาคเท่าไหร่คือผมชอบในงานศิลปะซะมากกว่า จริง ๆที่นี่มาแล้ว2 ครั้ง นี่เป็นครั้งที่3ผมชอบนะเขาออกแบบสวยดี เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้แต่ระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางไปถ้ำพญานาคเราจะเจอกับ ตรงนี้ก่อน เป็นพระนอนองค์ใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเข้าไปสักการะสักหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นพระนอน อันนี้ผมเพิ่งเคยเข้ามานะ ปกติเดินผ่านอย่างเดียว เป็นพระนอนองค์ใหญ่ สวยมากสวยมาก อันนี้เดี๋ยวเราถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวให้คนพื้นที่อย่างกนกพัฒน์เขาพาไป คือในนี้สวยมากครับ พญานาคเขา ทำมาสวยมากจริงๆ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆ จริงๆข้างใต้นี้เย็นนะเขาติดเครื่องทำเครื่องปรับอากาศอยู่ 3 หรือ 4ตัวนั่นแหละ เดี๋ยวเรามีอันนี้โยนเหรียญโยนเหรียญ ไปดูว่าเราจะโยนเข้าหรือเปล่า สรุปแล้วโยนไม่เข้าสักเหรียญ เดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ข้างในภายในถ้ำนี้ อันนี้คือเอาตรงนี้สวยมากนะครับ สวยกว่าตอนที่มาสองรอบแรก เพราะว่า สองรอบแรกเนี่ยเขายังทำไม่เสร็จตอนนั้นนะตอนที่มานะ ข้าง ตรงห้องมหาสมบัติอ่ะเขายังทำไม่เสร็จ ตอนนี้เสร็จแล้ว เราจะไปให้อาหาร อะไรวะ แพะไม่ใช่เออแพะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารแพะกันต่อที่ลพบุรี แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นตากล้องอยู่แล้ว กนกพัฒน์เป็นคนขับแน่นอน โอเค พร้อมแล้ว ไปกันเลย
Let's go!
ระหว่างทางเราเจอกับคาเฟ่ที่มี ทุ่งทานตะวันด้วย โอ้กว้างมาก ข้างในนี่ยิ่งแล้วเลย ข้างในนี่ก้มหมดแล้วอ่ะมันเหี่ยว มันกำลังจะเป็นเม็ดแล้วอ่ะ <laughs> มันบอกว่าไม่ไหวแล้วอ่ะแดดเมืองไทยแรงมาก <laughs> ดอกนี้สวย ดอกนี้ยังดูดีอยู่ แจ๋วเลย อันนี้จริงๆเขาบอกว่ามีค่าเข้าคนละ10 บาทนะแต่ว่าเขาคงไม่ได้เก็บแล้วมั้งเพราะว่ามันก็เหี่ยวเนาะเพราะเขาไม่มีใครมาละ แต่ว่าถ้าใครจะมาก็ ติดตามทางเพจมั้ง ไม่รู้นะไม่ได้ถามเขาเลยว่า ไอ้ตรงเนี้ยเขายังไงอะไรยังไงเพราะว่านี่ก็เคยมาครั้งแรกเหมือนกัน พอดีขี่รถผ่านแล้วมันผ่านพอดี ก็เลยแวะซะหน่อยนึง อ๋ออันนี้เราเจอแล้วเขาบอกว่า ไล่แม่สุดใจกลับหัวปะวะ <laughs> กลับมั้งแต่ว่าเขาบอกไล่แม่สุดใจเพื่อใครอยากจะมาแล้วก็ลองเขาอาจจะมีเพจนะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เผื่อเขาจะลงเพจว่าทานตะวันเขาบานตอนไหนก็ มากันได้สวยๆเพราะว่าไร่เขาใหญ่มากเลย ตอนนี้เรามาถึงเขื่อนป่าสักแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้น้ำขึ้นน้ำเพียบเลย ผมมาเมื่อ 2-3 รอบที่แล้วน้ำแห้งๆแบบแทบไม่เหลือเลยอ่ะ อันนี้น้ำเยอะมาก คือเขื่อนป่าสักเนี่ยเขาไม่ให้ไปบนสันเขื่อนนะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปอ่ะเขาจะมีรถ ไหนวะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะนั่นน่ะ เขาจะมีรถ เขาเรียกอะไรรถรางเหรอนี่กันมาพอดีเลย เนี่ยเขาจะมีรถรางอย่างเงี้ยพานักท่องเที่ยว เที่ยวชมสันเขื่อน
ถ้าหากทุกท่านลองสังเกตหินทั้งสองข้างทางดูดีๆนะครับ
แล้วก็จะมีไกด์
มันก็จะเรียงไม่เหมือนกันนะครับ หินทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับ คือหินเรียง
ส่วนเรา คง <laughs> ผมคงไม่ได้ไปนั่งรถรางกับเขาเดี๋ยวเราไปพิพิธภัณฑ์ปลากันดีกว่า ไปโอเค เอาละทุกคนตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับก็ข้างในก็จะเข้ามาก็จะเจอนี่ก่อนเลย เจ้าปลายักษ์ ตัวใหญ่มาก จริงๆเขาก็จะมีบอกนะว่า นี่ปลาอะไรปลาบึก แล้วก็ปลาเทพาอะไรพวกนี้เขาจะบอกหมดเลย แต่ว่าจริงๆก็ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันนะ ตัวใหญ่มาก โอ้ ปลายี่สก โอ้ตัวใหญ่มากอ่ะ อันนี้ปลาอะไร ปลากดเหรอ ใช่ปะ ใช่ปลากดปะ ไม่ใช่นู่นปลากดอยู่นู่น นอนมูฟอยู่นู่นอ่ะ เดี๋ยวเราขอดูปลากดหน่อยตัวใหญ่ เอาไม่มีอ่ะ อ๋ออันนี้อะไรสวายเหรอไม่ใช่ปลาบึกปะ ตัวใหญ่มาก ดูเพลินอ่ะอันนี้ดูเพลินดูได้ทั้งวันอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูปลาตัวย่อยๆต่ออีก อันนี้ในโซนตรงนี้ก็จะเป็น ตู้ปลาน้อย อันนี้ปลาอะไร ปลาพรมหัวเหม็น ว่าไงเพื่อน อันนี้อะไร อันนี้ปลากราย ปลากาย อันนี้ตัวปลาตัวนี้ตลก ดูมันชื่อว่าปลากดกับหัว มันไม่ตายใช่ไหมดูดิ ทำไมมันถึงว่ายกับหัว มีอะไรบอกได้ไหมว่าทำไมมันถึงว่ายกับหัว ตลกอ่ะ อันนี้ตลกมากเลย เห็นแล้วตลกเลยอ่ะ นี่อันนี้คล้ายๆปลากายเลย แต่มันชื่อว่า ปลาสตือ เหมือนปลากาย แต่ไม่มีลายแค่นั้นเอง นี่ส่วนปลานี้ อร่อย <laughs> ปลาสลิด เคย มีใครเคยเห็นหัวปลาสลิดไหม นี่นะทุกคนปลาสลิดหัวเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ปกติเราจะเห็นปลาสลิดที่ไม่มีหัวใช่ไหมนี่แหละปลาสลิดมีหัวนะทุกคน หัวปลาสลิด ปลาตัวนี้ดิ หน้าตามันตลกอ่ะ <laughs> เหมือนนี่เลยเหมือนเป็นเอ๋ออ่ะ เอาละทุกคนตอนนี้ก็ บ่าย 3:30แล้ว เดี๋ยว เราเตรียมตัวไป หาอะไรวะ แกะ ไม่ใช่ หาแพะ เราเตรียมตัวไปหาแพะกันแล้วดีกว่าไปเดี๋ยวเราไป ออกเดินทางกัน ไปที่บ้านทาริศอีก 22 นาทีจากตรงนี้นะ แต่ก่อนนั้นวันนี้อากาศร้อนแบบร้อนอะร้อนมาก เดี๋ยวเรา ไอติมดีกว่า เดี๋ยวแวะกินไอติมกัน ผมเอา มะนาว แล้วก็แน่นอนนะเรื่อง เงินเราไม่ต้องจ่ายแล้วคนไทยคนจ่าย เออ <laughs> ลืมรีวิวไอติมยุคเงินเฟ้อ อันนี้ไม่รู้ว่ามันถูกมันแพง 20 บาท อันนี้ 20 บาท <laughs> ไอติมยุคเงินเฟ้อ โคตรแพง แต่เอาเถอะนานๆมาทีก็กินกินไปเถอะคิดอะไรมาก เย็น เอาละทุกคนวันนี้เราก็ได้เจอแพะ สมใจแล้ว โอ้ เราได้เจอแพะแล้วหลังจากที่เรามา3รอบเอ้ยเกือบโดน ไม่เคยเจอสักรอบเลย <laughs> จะชนผมไหมเนี่ย อ๋อ เอาเดี๋ยวเอากระถิ่นมา เดี๋ยวเรามาให้อาหารแพะกันดีกว่า นี่คือมูมู นี่ตัวน้อย ไม่ได้กินดีไม่ได้ถ่ายคลิปดีแน่เลยวันนี้
พี่จะลงไปเลย
แพะน้อย ตัวน้อย มีมี่ ดูมีมี่ เจ้ามีมี่ โอมาเต็มเลยทีนี้ นี่มันคือเหตุผลที่เราควรจะซื้อขาตั้งกล้องมานะ เดี๋ยวหาที่ตั้งก่อนนะ หมดแล้วหลัง
มาแล้วนะคะฝูงใหญ่เลยค่ะ เอาแล้ว
ดูครับรีวิว
น้องอ้วนมาก แล้วน้องก็กินแรงมากๆ น้องกินแบบอร่อยมีความสุขที่สุด
ตัวมีมี่ เจ้ามีมี่ <laughs> บีบจมูกแม่ง <laughs> บีบจมูกมันมีเข่าแล้วเนี่ย นี่คือเจ้ามีมี่ นี่ก็มีมี่ นี่ก็มีมี่เหมือนกัน <laughs> นี่ก็มีมี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> นี่ก็แพะแต่ไม่มีเขา แพะเหมือนกัน หน้าตาคล้ายๆ เอา นี่ กินเข้าไป นี่
พี่ต้องอยู่บ้านอะ ปลาส้มไปไหน
แผลชน
เอาละครับทุกคนวันนี้ก็ mission เรา complete แล้วได้ให้อาหารแพะหลังจากที่ เรา มาถึงสามรอบเราก็ไม่เจอรอบนี้เรามาเจอแพะแล้ว ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ดูจนจบถึงท้ายคลิปฝากติดตามแล้วก็ติชมได้นะครับว่าคลิปผมมันควรจะเป็น แนวไหนอีกหรือผมต้องปรับแก้อะไรอย่างแรกคือผมไม่มีขาตั้งตอนนี้ขาตั้งกับไมค์สองอย่างเสียงมันก็เลยยังไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเรามาแก้ตัว สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ช่วงท้ายก็คือตอนนี้มันอยู่ในช่วงกำลังเก็บเกี่ยวอ้อย คือตอนนี้รถใหญ่มันวิ่งกันเยอะมากก็สำหรับใครที่จะมาที่นี่นะครับก็ระวังรถด้วย รถใหญ่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายกลับก่อนนภัสไหนวะ